ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
เล่มที่ห้าสิบเก้าและเจ็ดสิบเก้าที่ประมูลเมื่อได้สักครู่นี้ขอเชิญเจ้าภาพมาที่ด้านหน้าเลยครับเล่มที่ ห้า ห้าสิบเก้ากับเจ็ดพระทหารเพลนะครับก็ขอเชิญเจ้าภาพทั้งเก้าท่านนะครับ พีวี อันดับแรก สำหรับพิธีนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับพี่วิทย์วัดอรุณพี่โตวัดอรุณนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับเป็นคนที่สร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งวัดอรุณนะครับท่านก็สร้างมาเมื่อต้นปีนี้นะครับและวันนี้นอกจากเอาปัจจุปัจจัยมาร่วมทำบุญแล้วก็ยังเอาเหรียญแล้วก็พระที่สร้างเนี่ยมาแจกให้กับพวกเราครบทุกคนนะครับจำนวนที่เอามานะครับประมาณห้าร้อยก็คิดว่าคงเพียงพอนะครับ
ไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
แล้วที่ว่าของสายอ่ะ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม